ขอต้อนรับทุกคนนะฮะกลับเข้าสู่การแข่งขันครับ Toyota Racing Car Thailand สนามที่ 2 ครับ วันนี้เราถ่ายทอดสดนะฮะ live streaming กันทั้งวันเลยทีเดียวนะครับ
รวมไปถึงการถ่ายทอดสดทางช่องนิว18 ก็ยังมีเช่นเคยครับ เวลาบ่าย 2 ถึงบ่าย 3 โมงตรงนะฮะ เปิด
ใกล้แล้วฮะใกล้แล้วครับ
ทีวีดูไว้เลยนะนิว18นะจ๊ะนิว18
ตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับ
ตอนนี้ในสนามประกาศใช่ไหมเป็น
ตอนนี้ในสนามประกาศแล้วครับพี่โมใช่ครับ
wet race ใช่ไหม
ประกาศเป็น wet race แล้วนะครับ ก็นักแข่งพี่น้องก็ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะฮะ ผมนี่มีปัญหากับชิวมากเลยนะ นี่พากไปก็ต้องใส่นะฮะ ขนาดผู้พากนะฮะ นี่เราเป็นแบบ new normal นะครับ
ครับ
เราก็ใส่ face shield นะครับ นั่งกัน
เราต้องใช้อย่างนี้
ใช่ฮะ
New Normal อย่างนี้จนกว่าจะมีวัคซีนนะฮะ
ครับ ก็เดี๋ยวเราจะผ่านมันไปได้ฮะ รุ่นนี้ฮะเป็นการแข่งขันในรุ่นของ F6 ครับ
F6 อาคณะครับนะฮะ
ครับ อากนะครับมีเงินรางวัลด้วยใช่ไหม
ครับทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์นะฮะ
รุ่นนี้นะเขาเป็นเรียกว่าเงินรางวัลสะสมนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวดูฮะนี่ รุ่นนี้ที่ผมบอกครับมีพี่ตีนะฮะ ใช่ไหม
แว็กซี่นะฮะ
แว็กซี่
อำพลพรมช่วยนะฮะ
อัมพลใช่ไหมฮะ
รถเต่าเฮอร์บี้
ไหนอ๋อนี่
แสนสวย
สวยฮะเงาปิ้ง ทีมงานเขาคนทีมงานพิษอื่นน่ะเขาซ่อมรถ ใช่ไหมเขาซ่อมเครื่อง
ทำเครื่อง แต่นี่ขัดเคลือบสี
แต่นี่โอ้โหผมเดินไปฮะพวกปั่นใหญ่เลยฮะขัดแม่งทั้งวันนะฮะกระจกกระจกนี่โอ้โหเช็ด
<laughs> body ต้องสวยใสยางต้องดำนะฮะ
ฮะ งงเลยฮะ ทีมอื่นแหมคราบน้ำมันนี่ครับแว็กครับ
<laughs> ลงแว็กอย่างดี
ถูกระจก พี่โมเขาเข้าใจคำว่าถูกระจกไหม
ให้ใสอ่ะให้ใส
ถูกระจกกันทั้งวันน่ะ อยู่ดีก็ถูกระจกกันใหญ่เลยอย่าผวนนะ
ดีนะถูกกระจก
อย่าผวนบอกว่าอย่าผวน อ้าวมาฮะดูกันที่ไหนอย่างไรครับ ประกาศให้หน่อยครับพี่โมครับ
ประกาศนะฮะใครรู้ตัวทำนาฬิกาตกนะฮะให้ขึ้นมารับได้ที่ห้องโฆษกนะฮะ control ชั้น 3นะ
เขาลืมไว้ในห้องน้ำชาย
เขา ลืมไว้ในห้องน้ำนะมีนักแข่งเราใจดีนะฮะเห็นขอบคุณนะครับขอบคุณใครเก็บของมีค่าได้ก็นำมาคืนเจ้าของเถอะนะครับเราร่วมพี่น้องกันทั้งนั้นนะฮะ
ครับขอบคุณครับนี่เป็นไง เขาเรียกว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะฮะเวลาเจอสิ่งของหล่นอยู่ก็เอามาคืนกันนะฮะไม่หายฮะ แค่หาไม่เจอ รุ่นนี้ฮะ12คันครับ12คันนะครับในการแข่งขันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะใกล้รุ่นไฮไลท์แล้วนะครับใช่ไหมฮะ
ใช่ หลังจากจบรุ่น
รุ่น
F6 Retro ก็รุ่น Open King นะฮะโอเคเตรียมตัวติดทรานสปอนเดอร์แล้วมาปากทาง pit ในเวลานี้เลยนะครับ
ครับ ตอนนี้ในสนามประกาศ wet race นะฮะ
เร็วครับเร่งมือครับตอนนี้เรา late มาประมาณ10นาทีนะครับจากกำหนดการนะครับเรา late มา10นาทีเราช่วยกันนะครับ Open King รีบเตรียมตัวเลยนะฮะติดทรานสปอนเดอร์แล้วมาปากทาง pit นะครับเอาละครับเดี๋ยวนี่นะครับรายชื่อขึ้นมาแล้วนะฮะในรุ่นของ F6 มีทั้งหมด12คันนะฮะ
ครับ เอ้ยทำไมสัญญาณผมดูในมือถือมันแปลกๆดูได้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อมาละ กำลังจะเข้าไปอ่านว่ามีใครฮะ ทักทายทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับอย่าลืมฮะใครเข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ
มาดูความงามของตัวรถสไตล์เลโทนะฮะนี่ BMW M3 E30 ครับหมายเลข30กาวินคาริสเวิร์ดนะฮะ
ฮัลโหลกาวิน
B Quick นะฮะ EBC Brake
ผมก็ทำ accent ภาษาอังกฤษอะไรอย่างนั้นแหละฮะไม่
จริงๆแล้วตก
ตก
สอบตกมาครับจินการันตีครับ
นี่ ฮะ นี่คุณ
186 ป๊อป86นั่นเองไม่
พ่อทำรถลูกขับรถ
สุเมธวรพาสพฤษนะฮะ
สุดยอด นะฮะคุณพ่อนะเฮียยิน
เฮียหยินสู้ตายนะฮะ
นะ คุณปู่ทำรถคุณพ่อเดี๋ยวสป๊อปก็เป็นพ่อแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ปู่ทำพ่อขับลูกเชียร์
หลานเชียร์
หลานเชียร์
ลูกเชียร์ก็เป็นอย่างนี้3 generation
449ครับเอกพันธ์โมสันเทีย
อ๋อสวัสดีครับเอกพันธ์พลสันเทียครับไม่ได้เจอกันเลยนะฮะช่วงนี้นะฮะ ห่างเหินสนามไปนานครับ
มาดูคันต่อมาครับสีขาวๆคันนี้424ครับ
ครับ ครับผม
ธนกฤตรีดอุไร
รีด ไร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 
เอ็กโคโคโค
สวยมากครับโชคดีครับ
มีท่องนโมสามจบด้วย
นี่ฮะ เป็นไงฮะเขาเป็นการสวัสดีฮะโอ้โหสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ
ดูครับ469ครับอำนาจสิริพงษ์วุฒินะฮะ
ครับสวัสดีครับอำนาจสู้ๆนะครับ สู้ๆครับนี่โอเค นิ้วโป้งนี่หมายถึงว่าสู้ๆใช่ไหม
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อะไรครับอะไรมาฮะ
มาดูรถที่ body สวยสุดนะฮะ
อะไรฮะ
ยกให้เขาเลยครับแว็กซี่คันนี้ครับ
โอ้โหนี่ฮะคันนี้ฮะเห็นไหมฮะเข็นไม่ไปเพราะลื่นฮะ
เฮอร์บี้ครับ ตีดูบักครับตีดูบักอัมพลพรหมช่วย
สวัสดีครับพี่เต พี่ตีโอเคนะพี่ตีสู้ๆพี่ตี
ดูตัวรถสิครับเงางามแค่ไหน
ดูครับเงานะดูหมวกกันน็อกครับเงายันหมวกกันน็อกครับโอ้โห โอ้สู้ๆครับพี่ตีครับ แฟนคลับพี่เยอะมากฮะ นี่เขาเชียร์มาเยอะเลยฮะนี่มีเชียร์เยอะแยะเลยครับหยินกันลันตีนะโอ้โหมีนู่นนี่นั่นนะฮะ
มาดู146คันนี้กระบะครับ
ครับ
มานะนิมานภูตินั่นเอง
เอ้ สู้ๆครับพี่
โอ้จัด fitment สวยนะมีโป่งนะ
ครับครับมีโป่งด้วย
เขาบอกรถเลโทรนี่ต้องมีโป่งเย็บนะล้อต้องกว้าง
ใช่ใช่ใช่ ครับ
แล้วก็
โม อะไรอ่ะ
ต้องลิ้นหน้าต้องกวาด
เออใช่ใช่ใช่
มาหมายเลข7ครับ ขวัญชัยแก้วไกรเลิศ
ใครฮะ สู้ๆครับคุณขวัญชัยนะฮะ แข่งจบรถสวย
ครับ
เพราะมันเวทเลสฮะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้ฝนอ๋อก็ยังไปโปรยอยู่ดูเส้นตัดขอบฟ้าตรงนี้
ใช่ครับ ถูกต้องครับโหนี่พี่โมเขาตาดีมากครับเขา
หมายเลข2 ครับ
โอ้
อูสเทนบังเกอร์อ๋อที่เมื่อวาน E30 นั่นคันนี้รถสำรองก็เลยต้องต่อท้ายนะเอารถอีกคันหนึ่งที่
โอ้ กลับมาแล้วโอ้ กูดลักอุส
แข่งในรุ่นของ F5 กับเคลื่อน2ล้อหลังเป็น E36 มาเป็นรถสำรองนะฮะก็เลยต้องต่อท้ายไป
ครับ ครับ เขาเรียกว่าเป็นนักแข่งอีกท่านหนึ่งที่เป็นชาวต่างชาติที่
ฮะจริงๆแล้วเขาจะใช้ E30
ครับ
เป็นเลโท
ครับ
นะฮะ
แต่เมื่อวานเขา หมุนไปนิดนึง
ฮะ
ป้าย3นาทีขึ้นนะฮะป้าย3นาทีฝนก็ยังโรยๆลินๆนะฮะแต่ไม่ได้หนักนะฮะ3นาทีขึ้นครับทีมงานออกครับธงออกครับเหลือไว้1คนครับ
ครับประจำรถ
ไปฮะทีมงานออกมาเลยครับ
นักแข่งออกครับไม่ได้
แม่แข่งออกไม่ได้ครับไปครับทีมงานออกเหลือไว้1ท่านเท่านั้นนะครับ ออกจากหลังกำแพงมาครับ ธงออกครับ นี่เรารุ่นนี้นี่อากนะครับ F6 นี่ทำการแข่งขันทั้งหมด8รอบสนาม
8รอบนะฮะ
นะครับ
รุ่นนี้8รอบสนามนะฮะไม่ใช่6รอบเหมือนคาคลับนะฮะจะมากรอบขึ้น
ใช่ครับเมื่อกี้คุณขาขับ อันนี้มากขึ้นแล้ว
แล้วคันข้างหน้าเราที่เปิดไฟวิบวับนี่เห็นวิบวับนะฮะ
ครับผม
ตรีเพชรอีซูซุจัดให้นะฮะ
หล่อมากครับพลานุภาพพลิกโลกนะฮะเขาเรียกว่าเส้นสายที่บึกบึนนะ
พลานุภาพพลิกโลก นะฮะ นะ
ฮะดูเป็น
ผมชอบไฟสไตล์อย่างนี้นะ
ครับ ชอบทั้งคันเลยครับ
มันดูโหดเหี้ยม
ถ้าให้ผมก็ชอบครับผมชอบหมดแหละครับ
ตอนนี้รถกระบะขับดีจริงๆยอมรับเลย
โหปิกอัพเดี๋ยวนี้ฮะภายในเนี่ยคุณโม เก๋งเลยนะฮะ
ฮะ
บอกให้ฮะ
คือนอกจากการดีไซน์แล้วการเลือกใช้วัสดุนะ
โอ้โหวัสดุภายในนะครับมีแบบเป็น
ไม่ธรรมดา
piano black นะฮะเป็นดำเงาเงานะฮะ ABS นู่นนี่นั่นเครื่องความสะดวกนะครับ
แต่ผมชอบเบาะของอีซูซุตัวใหม่ที่สุด
โอ้ เขาดูแบบเป็นมัดกล้ามดีนะตอนนั้นเราเคยได้คุยกับพี่ยุทธเนาะพี่ยุทธแกบอกว่า
บอกถอดแบบมาจากเสื้อ
ถอดแบบมาจาก
อเมริกันฟุตบอล
อเมริกันฟุตบอลคุณผู้ชมอยากดูลองไปดู
มันมีปีกออกมานะเหมือนเบาะซิ่งอ่ะเบาะ
ใช่ เขาทำให้แบบใช่เหมือนเบาะซิ่งนะครับอยากดูลองไปดูที่โชว์รูมได้นะครับลองไปดูนะฮะพลานุภาพพลิกโลกนะครับตอนนี้เขาเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของปิกอัพนะฮะณวันนี้นะฮะตอนนี้นะฮะเขาแซง
ครับ
ร้ายแรงเหลือเกินนะฮะ ดีไซน์สวยครับ
โอ้โห
โอ้ย
มีมุมในรถ
เปล่าติดรถไปลงกับเขาอะเด้ แหม
ไปลงหน้าเส้น
ไอ้ตากล้องก็อย่างเงี้ยขี้เกียจ นั่งไปด้วย นะนั่งรถเล่น น่านเป็นไงนี่ก็มามุมกล้องนี้ฮะทีมงานเรานะฮะจัดสรรให้นะฮะจากใครฮะพี่โม
V6 นะฮะ
ต้องขอขอบคุณนะฮะ
P6
ครับ นี่ฮะ ไอ้คนสั่งไอ้ switcher ก็สั่งบอกเฮ้ยข้างไปนั่งในไป นะ
เปล่าเรากลัวกล้องเปียก
ใช่ เขากล้องเขาก็ระดับโหเลนเขา high แบบสุดๆนะฮะ
อุปกรณ์ทำกินนะฮะ
เอ้ยแต่วันนี้ยังไม่เห็นมุมไม่นี่เลยนะมุมยอดหญ้าเลยนะมุมสัตว์
ยาไม่ได้แล้วตั๊กแตนหนีหมดแล้วอ่ะ
เขาจะมุมยอดหญ้ามุมนกมุมอะไรของเขาอะ สรรหาเหลือเกิน นะฮะมดเดินยังถ่ายอ่ะ ถ่ายมดเดินไว้เฮ้ย เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวเขาหาให้ กำลังขุดไส้เดือนอยู่ <laughs> แต่ที่ S2 บอกโอ้เดี๋ยวขุดไส้เดือนแป๊บนึง
อันนี้รถสำรองนะเห็นบอกว่าเป็น F6 Retro ไม่มี E36 นะฮะ
ครับ
จริงๆแล้ว มิสเตอร์อูเขาใช้ E30 แต่ด้วยเมื่อวานนะฮะ รถอุบัติเหตุไปนิดนึงนะฮะ
ครับ
ก็เลยต้องใช้รถอีกคันหนึ่งรถแข่งที่แข่งในรุ่น อื่นนะฮะมาร่วมลงทำการแข่งขันนะฮะ
ครับ เชียร์เข้ามา
ก็ต่อท้าย
ครับเชียร์เข้ามาครับนี่คุณเปามังกรทองครับ
เอาเปา
เขาบอกเชียร์หนึ่ง
Mercedes-Benz ไปไหนล่ะ 190E
บอกเชียร์เขาก็บอกเชียร์186ป๊อปสู้ๆฮะ
DTM อ่ะ
นะฮะกิติพงศ์เขาบอกว่าเบอร์2สู้ๆฮะ ทรนงใจเที่ยงธรรมแข่งหรือเปล่าครับพี่
มันม่วง
มันม่วงไม่ได้มา
ปีนี้ภารกิจเยอะครับโอ้โหผมดูอยู่
มันม่วงไม่ได้มาฮะ
ทำจูนรถเป็นว่าเล่นอยู่ทางภาคใต้หาดใหญ่นะฮะ
ครับ ก็คิดถึง
เดี๋ยวรอว่างนะฮะ
มันม่วงเหมือนกันนะฮะทักทายเข้ามาแล้วกันครับไม่ได้แข่งส่งใจมันก็ยังดีฮะ มันมากๆครับดีครับนี่มีครับพี่ตีสู้ๆครับคุณ
อืม
นพดลนะฮะเชียร์มานะครับคุณอุ้มก็เชียร์หยินการันตีสู้ๆครับ
ครับ ครับ
โอ้โหนี่ ในหนวดฮะสนุกกี้ฮะเอสมนัชชัยบำเลอนะฮะ
อ๋อเฉียดสนุกี้เขาบอกว่าให้พูดต่อว่าพูดน่ารักด้วย
อ๋อเหรอ
ที่เมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่าพูดให้จบ
อ๋อไม่ใช่ อันนี้ผมอ๋อคุณเอสมนัชชัยเขามาเชียร์พี่ตีอ๋อผมอ่านผิดโทษที
เอสมาใช่
พี่ตีเต่าบินสู้ๆครับโหเต่าบิน ฟังแล้วแบบ เหมือนเต่างอยไหม
<laughs>
ฮะ
นี่เต่าเงาว่า
เหรอ
นี่เต่าเงา
เต่าบินมันดูมีกลิ่นอ่ะมันตุตุอ่ะถ้าเต่างอยนี่นั่นหน่อย นะฮะ อ๋อคุณเปาบอกว่าคุณเปามังกรทองบอกว่าติดงานครับพี่ไม่เป็นไรฮะ
น่าเสียดายไม่งั้น 190E มันได้มาลดแล่นในเลสนี้แล้วนะเนี่ย
คิดถึงครับคิดถึงครับคิดถึงครับคุณเปาครับเราทักทายพี่น้องนักแข่งนะฮะเหมือนครอบครัวเรานะฮะ เอาละครับมาดูครับ
เดี๋ยวเราจะเงียบเสียงนิดนึงนะ
เอาแล้วครับไฟแดงดับครับออกมาแล้วครับความมันของรุ่นนี้
มาดูมิสเตอร์กาวินยินการันตีสุเมธวรพาสพื้นครับ 1-2 นะฮะตอนนี้เป็นยังไง มาดูจังหวะนี้แน่นอนครับเอาจินการันเอามี
ไปฮะ เอ๊ กาวินรถมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยนานไงเอางานไง
ไอ้ยาเอ้
อูดอีกแล้วอูดบอกเอาอะไรเนี่ยโอ้โหมันลื่นฮะ
ย
แท็กลื่นครับ
เอาแล้ว
อยู่ดีก็ เบี้ยวไปฮะ
แต่ มาดูกันต่อมาดูต่อ
มาดูคันนี้ครับนี่ดูฮะ
กลายเป็นผู้นำหมอ
ใช่ครับ
424 ธนกิจลีดูไล
ครับขึ้นมาเป็นผู้นำครับ
ยินกา รันตีตะกี้ก็
นี่
แวบๆเหมือนสะบัดสะบัดหน่อยนึงนะ
เนี่ยตามมาใช่ใช่ใช่อาการออกอาการออก เนี่ยฮะจังหวะนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับเหมือนกาวินมัน
อ๋อ คือท้ายมันปัดแล้วคือเขาไม่ได้ตั้งใจนะฮะ
โอ้ไม่เป็นไร
แบบ เป็น race accident จริงๆนะ
เดี๋ยวนิดเดียว ครับครับครับ มันลื่นนะฮะท้ายมันออกมันก็ไปเลยฮะ424ครับเป็นผู้นำครับ
424ธนกิจฤทธิ์อุไรอันดับ2สุเมธวรพาสพืชคันนี้ครับยินการันตี
ธนกิจอิไร โอ้โหโอ้สไลด์สไลด์สไลด์แกรถแกรถแกเอากลับ่มาได้
การ control แต เจ้าป๊อป86เขาก็ถนัด drift เหมือนกันเพราะนั้นการควบคุมพวงมาลัยในลักษณะที่ท้ายปัดเขาก็ พอทำได้แต่ว่าต้องมาดูถ้าเป็น86เขาน่าจะ
มันก็มัน น่าจะถนัดกว่านี้
ใช่ใช่
แต่ นักแข่งบางคนก็ชอบลื่นๆนะ บางคนเขาก็ชอบแบบ track แห้งๆบางคนก็เก่งใน track เปียกๆนะพี่ออฟนี่โอ้โหเซียนฮะมาเหอะ
อ๋อผัดไทยนี่เซียนนะฮะเซียนไรคน
track ไหนก็มาเหอะนะฮะ
มา
โอ้ขึ้นมาทางตรงตรงนี้ครับสปินมาได้ทั้งคู่ครับเดี๋ยวมาดูครับจุดลง
ตอนแรกนึกว่าเขาขับช้าๆแต่ว่าขับหน้าทางตรงเราฟังเสียงเอ้ยก็ไม่ช้านะ
ไม่ช้าไม่ช้าหรอกครับ
ไม่ช้านะครับ เอาละครับอย่าบอกนะนี่นะครับจินการันตี
คือ ไปละหยินการันตีขึ้นมาฮะ มาแล้วครับ
เอาละครับขึ้นมาอันดับที่ 1 ครับ
สุเมธฮะเป็นขึ้นมาอันดับหนึ่งแล้วครับ
สุเมธวรพาสพืชนะฮะ
ครับ
วิ่งในรุ่นของ F6NA
ครับผม
ส่วนธนกิจฤทธิ์อุไรอ๋อ F6NA เหมือนกัน
ก็ NA รุ่นเดียวกันครับคลาสเดียวกัน
ถ้ารุ่นเทอร์โบนี่พอ boost ทำงานนี่ ถ้าในสภาพที่พื้นเปียกๆนี่ค่อนข้างอันตรายนะฮะ
ใช่ มันโดนน้ำโดนน้ำ
ท้ายจะออกง่ายๆเลย
น้ำมันโดนน้ำครับผม
ท้ายจะออกง่ายเลยนะ
มันแฟลป
NA น่าจะเหมาะกว่านะฮะ
โดนน้ำ อ้าวไปดูครับนี่คืออันดับ1อันดับ2ครับในรุ่นนี้ครับ F6 ครับอากานะครับนะครับทำการแข่งขัน8รอบสนามด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจบจากรุ่นนี้ฮะความมันรุ่นใหญ่ฮะ
เป็นรุ่นของ Open King นะฮะ
โอเคโอเค open เลยนะ open เดี๋ยวดูเลย open นะมันเปียกๆอ่ะแต่ pen เลยฮะ
เพน
open open
Open Open
นี่ฮะตามมาครับหมายเลข424ครับธนกฤษหลีดอุไรนะครับห่างๆอย่างห่วงๆเช่นเดิมฮะ
มาดู
นี่ โอ้โหพี่ตี
มิสเตอร์ตีดูบาครับ
ครับแกก็นี่ครับ
แว็กซี่
ขึ้นมาเป็นที่หนึ่งในรุ่นของแกครับ
น้ำไม่เกาะครับน้ำไม่เกาะรถ
F6U น้ำไปไหนหมดเนี่ย รถคนอื่นเขาเปียกน้ำมันนี่ไม่เปียกเลยฮะ คลีนเหลือเกินนี่ครับเป็นกลุ่มผู้ตามมาครับ
มาดูคันนี้บ้าง
นี่อะไรครับหมายเลขอะไรครับหมายเลข1 ครับ
หมายเลขหนึ่ง หมาย
ใช่เหรอเลข 7 เลข7 โอ้
หนึ่งหรือเจ็ด อ๋อเลขเจ็ด
ขวัญชัยแก้วไกรเลิศนะฮะ
แก้วไกรเลิศ นะฮะ
นี่ฮะ ขวัญชัยแก้วไกรเลิศนี่
กับ 469
ใช่ครับเขาอยู่อันดับ 5ใช่ครับอยู่อันดับ5ฮะอันนี้ในกลุ่มของอันดับ5ครับ
อำนาจสิริพงษ์วุฒิ
คือดูในภาพเหมือนช้าครับในมอนิเตอร์
แต่ฟังเสียงจากในสนามจริง
แต่ข้างนอกมันเร็วครับเร็วครับ หนาขึ้นเรื่อยๆครับ นี่ฮะผ่านพ้นไปครับ เราทำการแข่งขันทั้งหมดโอ้โห8 รอบนะคุณผู้ชมนะ
ครับ
เราก็จะมีภาพมุมไหนไฮไลท์ต้องดูฮะติดตามดูไปครับ
มาดู1-2ฮะ
แล้วมันมีอีกอย่างนะว่า
ว่า
บางคันเขาก็ไม่เปิดที่ปัดลม
อะไรหายาก
เพราะว่าถ้าเป็นผมนะเปิดแอร์ขับนะฝ้าขึ้นแล้วครับ
อ่าฮะ
ฝ้าขึ้นครับขับแบบนี้ฝน นี่ครับยินการันตี นะฮะ
เอามา DX
อันดับที่1ใช่ไหม
ครับ
ใช่ฮะสุเมธนะ
ในรุ่น F6 NA เหมือนกันนะฮะ
เอาสวัสดีครับคุณเอกลินนะเข้ามาชมนะ คุณเอกดอกเบี้ยฮะตอนนี้เพื่อนผมนะ เขาได้เป็นกรรมการของ สมาคม สื่อยานยนต์แล้ว
อ๋อ
เพิ่งเลือกตั้งกันมา
อ่าฮะ
ร่วมโยน
มา
นี่ฮะหมายเลข24ครับพี่ตีฮะ
ความเงาต้องยกให้เขา
เมื่อวานน่ะผมจะบอกให้ว่าผมไปดูถ้าคุณผู้ชมมี Facebook ของพี่ตีนะเขาจะมีภาพไฮไลท์ของเขาเองนั่นแหละที่เขาหมุน
อ๋อ
โอ้ยใจหายใจคว่ำ เฉียดกระแพงไปตีดเดียว
<laughs>
ผมนี่ร้องลั่นเลยฮะเมื่อวานภาค
อ่า
แล้วผมเสียดายรถแกสวย จริงสวยจัดบอกเลยฮะ โอ้ยพี่เอกจะเรียกผมนะฮะสวัสดีนะป๊อปนู่นฮะไปเรียกน้ำโมฮะ เรียกสวัสดีน้องป๊อปก็ได้ฮะ นี่ครับ424กันพูดตามนะครับ ตอนนี้มันเป็น wet race นะครับคุณผู้ชมครับมันอาจจะแบบดูไม่ดุดันจริงๆในภาพจริงๆมันเร็วนะฮะ
เดี๋ยวรอให้ฟ้าฝนเป็นใจกว่านี้
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวครับเดี๋ยวเขาไล่
นะ รอนิดนึง
ตอนนี้เขาเหมือนเขาลงรุ่นนี้เขาไปไล่น้ำนะไปไล่น้ำให้โอเคเดี๋ยวรุ่นหน้าเป็นโอเคใช่
เดี๋ยวรุ่นต่อไปโอเค
คือตอนนี้
หลายๆคนบอกโอเคนี่คืออะไรนะฮะก็คือรุ่น Open King นะฮะรุ่นที่วัดกันที่
โอเคคืออะไรครับ
cam นะเป็นรถแข่งที่ไม่มีระบบอัดอากาศวัดกันที่ cam
แคมเยอะกว่าเงี้ยเหรอ
ระหว่าง cam คู่กับ cam เดี่ยว
อ่ะผมมี3แคมได้ไหมผมชนะเลยไหมวัดที่แคม ไม่ได้ใช่ไหม
ทำได้ไงวะ3 cam เนี่ย
งงปะ เป็นสุดยอดนวัตกรรมการแข่ง อ่ะตอนนี้ก็หมายเลข7นะฮะ หมายเลข7นี่ขวัญชัยแก้วไกรเลิศครับ ขวัญชัยแก้วไกรเลิศครับมันนี่ฮะ ต้อง control ดีๆนะฮะ นักแข่งตอนนี้มาเจอถนนลื่นๆ track ลื่นๆครับ
แต่เมื่อวานที่แข่ง race หนึ่งนะที่อากาศดีๆมันเหมือนกันนะรุ่นนี้
โอ้มันเลยครับ
เอายังวิ่งต่อได้นี่
ได้วิ่งต่อได้
ที่ ไปเสียหลักตอนแรก
กาวิ นอยู่อันดับ6ครับ เอ้าสุเมธไปฮะดูฮะดูครับ ดูต้องขอบคุณทีมงานนะฮะเห็นไหมฮะตากฝนไผ่ให้ ตัวเปียกครับแต่กล้องไม่เปียกครับ
ครับ รักกล้องยิ่งชีพ
ตัวเปียก ฮะกล้องไม่ได้เลยฮะแพงฮะ โอ้โหมาฮะนี่อันดับ1อันดับ2ครับผู้ชมอย่ามองว่าเขาวิ่งเล่นกันหรือเปล่าเขาวิ่งจริงฮะเขาแข่งกันจริงๆนะ
อ่า อ่า
แต่มันต้องระมัดระวัง
ใช่
เพราะเดี๋ยวหลุดหมุนไปก็เสียโอกาสไปเลยฮะ
อ่าฮะ
นี่ฮะ เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเสียของเดี๋ยวเสียของ
ใช่เดี๋ยวเราจะมีรุ่นไฮไลท์นะครับจะเปลี่ยนไปไหนครับหรือดูทางฟรีทีวีนะครับเวลาบ่าย 2 โมงตรงใช่ไหมครับพี่โม
บ่ายสอง ถึงบ่ายสามทางช่องนิว18นะถ้าแบบอยากดูใหญ่ๆจอใหญ่ๆก็เปิดทีวีดูได้เลยนะฮะบ่ายสองนะจ๊ะช่องนิว18
ครับ ครับ ใช่ ต้องขอขอบคุณเลยฮะสปอนเซอร์ใจดีเลยครับพี่โม
ครับขอบคุณนะฮะยางโตโยไทยนะโดยบริษัททอสยามคอมเมอร์เชียลจำกัดครับ
ยาง ครับรถยนต์อีซูซุครับ
ครับขอบคุณ Vice Automotive Liquid นะฮะ
ครับ PTT Lubricant ครับ
ครับขอบคุณนะ ล้อโรต้า by KPS Accessory นะฮะ
คลิปเมกะถ่ายครับ
ครับอาคณะคาร์บอนวิสาด
ช่องนิว18ครับ
ครับรวมไปถึงนะ BRC Racing Class นะฮะ
ครับกล่อง ECU Shop ครับ
Nitto Header Turbo นะครับ
ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะครับ
เอาละครับมา
เรามาดูกันต่อฮะ
นี่เขาเรียกว่าการแต่งรถแบบแนว rusty ใช่ไหมที่มีสนิมสนิมหน่อย
เรียกแลกลุดแลกอะไรแลกลุก
<laughs> แลสลุก
หนูอะ
อ่า
แลกลุก พวกแนวพวกฝรั่ง
อ่าฮะ
ภาษาเขาเรียกแลกลุด เมื่อเช้าก็เห็นก็มีรวมตัวนะรุ่นน้องผมก็ไปงานอะไรนะไอ้คอฟฟี่อ่ะ
อ๋อที่มันรวมตัวกันใช่ไหม
เฮ้ยพี่โมก็ไปงานมา
ใช่ ไปปุ๊บขายรถได้ปั๊บเลย
ที่ อะไร90ใช่ไหม
ใช่
งานของพี่เล็กใช่ไหม ดีฮะมีกิจกรรมเยอะเดี๋ยวนี้สังคมมอเตอร์สปอร์ตเรา เริ่มเป็นแรปเตอร์
สายแข่งสายโชว์นะก็ ช่วยกันนะ
ครับ
เวลาคนขายของแต่งก็ขายของได้นะ
ใช่
เรา
ก็ดีเราก็สนับสนุนแหละครับอยากให้ทุกคน
เราก็แบ่งเอาเงินลูกมาแต่งรถบ้างอะไรเงี้ย
อย่าทำนะอย่าหาทำนะนิสัยอย่างพี่โมอย่าหาทำนะ
โอ้
คุณผู้ชมฮะ
ลูกต้องมาก่อนสิ
ชื่อฉายแสงอ่ะมาแล้ว5รอบครับเหลืออีก3รอบครับตอนนี้ นี่ครับกลับมาแข่งได้นะครับกาวินนะครับผู้นำใช่ฮะ
กันชนหน้าแหกไปหน่อยนึงนะ
ผู้นำ
แต่เดี๋ยวต้องมาดูตอนแรกเดี๋ยวเป็นหน้าที่นะการวิเคราะห์ของในสนามนะว่าจะตัดสินยังไงในช่วงแรกนะที่
ถูกต้องครับคงไม่ใช่หน้าที่พี่โมหรอกครับพี่โมมีหน้าที่ภาคครับเพราะฉะนั้นพี่โมภาคครับ
มีการทำแข่งขัน นะฮะ ครับ นักแข่งก็มีหน้าที่ทำให้ดีที่สุดแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยๆมาดูนะ
ถูกต้องฮะ ทีมสวิตเขาก็มีหน้าที่ service ครับ
ฮะ
ไปฮะบีควิกคันนี้ฮะ บีควิกบีควิก
เครื่อง M3 E30
ทีมงานเขา
เขาบอกว่าถ้าเป็น M3
ว่า
E30 นี่ถ้าเป็นแบบเก็บเนียบๆเนี่ยราคาเกือบจะล้านแล้วนะฮะ
ฮะ เหรอ
ที่เป็น M3 E30 นะ
ไปเก็บที่ไหนได้บ้างเนี่ยตอนนี้ทันไหม
แพงยิ่งกว่าทอง
เรียวเอาอ๋อยัง
อ่ะรอบที่6รอบที่ 6 อันดับหนึ่งยังเป็นของสุเมธวรพัฒน์พืชจินการันตีอันดับ2ธนกิจฤทธิ์อุไรหมายเลข424อัมพลผมช่วยเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะเต่าเฮอร์บี้นะตอนนี้อยู่อันดับที่3นะฮะ
รอบที่6รอบที่ 6 ตามมาตามมา
แต่น่าจะวิ่งอยู่คันเดียว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้โหเมื่อกี้เหมือนจะป๊อปออกอาการไปนิดนิดนะ
นั่นไงนิดนึงนิดนึง
ใช่ฮะ ลื่น
เราวังจะล้มนะลื่นลื่นเคยฟังไหม
ไม่เคยฮะ
เพลงยุค90ไม่เคยฟังได้ไงเนี่ย
ผมบอกไม่เคยบอกเคยแก่ดิ เคยเป็นกุ้งไหม
ฮะ
เคยเป็นกุ้งไหม
อะไรตัวงอ
เคยอ่ะเป็นกุ้งไหม
อ๋อเคยเป็นกุ้ง มา
424ครับไปครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะรับ
นี่ไงนี่ไงที่ 3ไม่อยู่นี่กว่า
โอ้โหนี่มาดูนี่เรามาดูนี้ดีกว่าฮะ
คองจะเจอครับอัมพลผมช่วยครับ
เมื่อเต่าโดนน้ำฮะ
ตีแว็กซี่
เต่าโดนน้ำฮะเต่าเนี่ย
สังเกตครับ รถที่วิ่งไปด้วยน้ำก็ปลิวออกมาครับไม่เกาะรถ
นะ ใช่ เต่าโดนน้ำครับดูครับเต่านี่ก็สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำครับดูฮะแว็กซี่คันนี้เงาวิ่งวับเลยฮะ นี่แกก็เป็น
เฮอร์บี้
นะฮะถือว่าเป็นที่หนึ่งของรุ่นแกนะฮะ
ฮะ
6U นะฮะ ขึ้นมาอันดับหนึ่งเลยฮะไร้แรงกดดันเลยครับ ธรรมดาที่ไหนฮะ โอ้โหนี่ครับขอบคุณคนดูครับ
นะครับเดี๋ยว
ขอบคุณคนดูฮะ
ความคราวนี้นะหลังจากจบรุ่นนี้ก็มีแต่รุ่นแบบปี๊ดๆอ่ะ
รุ่นจิตจาดแล้ว
เพราะนั้นนะเตรียม กด ไลค์กดแชร์กันให้ดีเฝ้าหน้าจอรอดูกันได้เลยนะ
ร้านแลบ
หลังจากนี้จนถึงเย็นนะมันทุกรุ่น
เอ๊เหมือนมีปัญหาไปคันหนึ่งครับ ฝากระโปรงเพเยอเพเยอฮะ นี่ฮะ เอาฮะเหลือรอบเดียวครับคุณผู้ชมครับเหลือรอบเดียวนะครับ
เหลืออีกหนึ่งรอบป๊อปจะมีสายโชว์อะไรไหมจะกวาดอะไรหน่อยไหม
ใช่ครับ อย่าหาทำฮะเรา
เอาท้ายชิดกำแพงนะ
ไม่ทีฮะไม่ใช่ครับเราไม่ใช่ดิฟครับคุณ เรามันสายเลี้ยวฮะ
สายเลี้ยวมันต้องกริปเข้า
อันนี้เนี่ยคุณทักปุ๊บมันเริ่มออกการแล้วฮะแกเอ้าเห็นไหมผมบอกแล้ว
ก็ แต่ว่าธนกิจฤทธิ์อุไรล่ะ
ชูก็เมื่อกี้ผมเห็นเนี่ยเหมือนรถมีปัญหา
ปรากฏงั้นก็เท่ากับว่าอัมพลนี่เข้ามาอยู่อันดับ2นะสิ
2 อ 2 อ
2อนะฮะแล้วเป็นที่ 1ในรุ่นของ
แต่ที่หนึ่งของเขา
F6U นะฮะ
ครับ
F6 Euro
นี่กรีน ครับ พี่ตีนี่แกแข่งรถมานานแล้วนะ
อ่าฮะ
แล้วก็แบบ เขาเรียกอะไรรถคันนี้เป็นสัญลักษณ์ของตำบลไปเลยนะ
ใช่ใช่
ลงหนังสือออกสื่อเยอะมากนะครับคันนี้
นะฮะ
แกรักษารถได้เนียบมากนะครับ และทีมงานแกก็คุณภาพนะครับไปที่พิษแกเนี่ยโอ้โห
พิษก็สะอาดนะ
สะอาดมากครับ
มีการวาง backdrop อะไรสวยนะฮะ
สิ่งที่สกปรกคืออะไรครับคือผมเลยฮะเดินเข้าไปเนี่ยทำสกปรก
ตัวเหม็นสุดแล้ว
<laughs> แม่งแย่มากเลยครับไม่น่า
<laughs> เอามาโค้งสุดท้ายฮะโค้งโตโยต้านะอันดับหนึ่งก็แน่นอนครับ
ครับ
รถหมายเลข
โอ้ ย
186คันนี้ครับโตโยต้า KE คันนี้ครับจินการันตีครับ
จะเอาโชว์ซะหน่อย
สุเมธวรพาสพฤษรับธงหมากรุกเป็นอันดับที่1อันดับที่2ครับจากแว็กซี่ครับอัมพลพรมช่วยเป็นที่2อูออและเป็นที่1ในรุ่น F6U อันดับที่3ครับธนกิจฤทธิ์อุไลครับอันดับ3อูออแล้วก็เป็นอันดับ2ในรุ่นของ F6NA นะฮะ
เดี๋ยวรออันดับ4นี่น่าจะเป็นกาวินฮะ
นี่ไง
อ้าวเอา
นี่คือโชว์นะฮะนี่คือโชว์นะฮะ
อย่าหาทำครับ เดี๋ยวรุ่นต่อไปนะฮะมันมี
รุ่นต่อไปคราวนี้ก็
เป็นรุ่น
สาย
ใช่ฮะ
เขาเรียกว่า Open King นะฮะ โอเคนะฮะ
แคมกระดิก
นี่ครับดูกันเล่นๆครับตอนนี้กล้องจับอยู่สายโชว์ครับ 186
ระวัง มันไม่จำเป็นก็อย่าไปหาทำครับบางอย่างนะครับ ตอนนี้ยังมีฝนอยู่นะครับในสนามนะครับ
แต่ก็ฟ้าใสขึ้น
เปิดขึ้นมากกว่าเดิมนิดหนึ่งเหมือนฝนเบาเม็ดลงมา แต่น่าจะสนุกครับในรุ่นหน้านี่ครับ ก็ตำแหน่งที่ได้กันไปครับยินดีกับนักแข่งด้วยนะครับเดี๋ยวไปพบกับไฮไลท์ครับ
ครับ